ช้างพเนจรตัวเล็ก ป่าเป็นผืนป่ากว้างใหญ่เขียวขจี เต็มไปด้วยเสียงของธรรมชาติ ในใจกลางดินแดนมหัศจรรย์อันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ ลูกช้างตัวเล็กเดินหนีจากแม่ของมัน ฝูงช้างตัวใหญ่และน่าเกรงขามกินหญ้าอย่างสงบ แต่ความอยากรู้อยากเห็นของช้างน้อยทำให้มันหลงทาง เสียงเรียกแม่ของลูกช้างที่หลงทางและอยู่ตัวเดียวก็ก้องไปทั่วป่าเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสน เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ากลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังลาดตระเวนตามปกติ ได้ยินเสียงร้องคร่ำครวญ พวกเขาเดินตามเสียงนั้นด้วยความรู้สึกเร่งด่วน หัวใจของพวกเขาหนักอึ้งด้วยความกังวล ขณะที่พวกเขาก้าวเข้าไปในป่าลึกขึ้น พวกเขาเห็นช้างตัวเล็กตัวหนึ่งยืนตัวสั่นอยู่ตัวเดียวอย่างหวาดกลัว เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเดินเข้าไปหาลูกช้างด้วยคำพูดปลอบโยนและให้กำลังใจ พวกเขายื่นน้ำและนมสดให้มัน ซึ่งลูกช้างตัวเล็กก็ดื่มอย่างกระหาย ความกลัวค่อยๆจางหายไปจากดวงตาโตที่แสดงออกถึงอารมณ์ของมัน เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าตระหนักดีว่าจำเป็นต้องพาช้างกลับมาหาแม่ก่อนพลบค่ำ ลูกช้างเริ่มเดินตามพวกเขาผ่านพงหญ้าหนาทึบ โดยมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านำทาง การเดินทางนั้นยาวนานและยากลำบาก แต่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม่เคยหมดหวัง ในที่สุด พวกเขาก็ออกมาจากป่าและเห็นฝูงช้างกินหญ้าในบริเวณโล่งใกล้ๆ แม่ลูกช้างรู้สึกถึงการมาถึงของลูก จึงอยากกงวงขึ้นสูงและร้องเสียงร้องด้วยความยินดี เมื่อลูกช้างเข้าใกล้แม่ ฝูงช้างก็มารวมตัวกัน แม่ช้างโอบลูกช้างด้วยงวงและคลอเคลียลูกช้างด้วยความรัก เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเฝ้าดูด้วยความโล่งใจและพึงพอใจ เพราะรู้ว่าพวกเขาได้ช่วยจิตวิญญาณที่หลงทางให้หาทางกลับบ้านได้ ขณะที่พวกเขาหันหลังเพื่อจะจากไป พวกเขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มเมื่อเห็นภาพอันอบอุ่นใจของครอบครัวที่กลับมารวมกันอีกครั้ง ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความผูกพันที่ยั่งยืนระหว่างแม่และลูก